น้องดีออน ลูกชายของลิเดียค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับข่าวดีครั้งล่าสุดนี้ ครอบครัวคุณวงการบันเทิงอย่างแมทธิวดีนและลิเดียเอง ได้คลอดลูกคนที่ 3 ออกมาแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าอวดความน่ารักน่าชังทายาทหมายเลข 3 ให้แฟนคลับได้ชมอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากตั้งท้อง รอเจอมานานถึง 9 เดือนค่ะ ล่าสุดเผยโฉมให้ได้เห็นกันกับเด็กชายดีออนดีน สวัสดีครับผม จะหน้าตารูปหล่อขนาดไหนเนี่ยมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ